สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการฟังเพลงนะคะ หรือว่าอาจจะมองหาระบบชุดเครื่องเสียงที่สามารถตอบโจทย์การฟังเพลงระดับ high-end นะคะ งานติดตั้งที่สวยงาม และเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยพื้นที่การใช้สอยเนี่ยจะไม่ลดลงไปจากเดิมมากนักนะคะ วันนี้ที่มีอีกระบบชุดเครื่องเสียงระบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆกับรถ Mazda 3 Sky Active คันนี้ ซึ่งในรถคันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับระบบเสียงในรถคันนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลทางด้านหน้าเนี่ย Head Unit เนี่ยเราก็จะใช้เป็น Head Unit เดิมของรถเลยนะคะ เชื่อมสัญญาณเข้า Mosconi 628 นะคะ ที่สำหรับสามารถปรับเสียงได้ในระดับ High End นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเรายังได้ติดตั้งจอ display ของ Mosconi เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกในการควบคุมการใช้งานนะคะสำหรับระบบเสียงในรถคันนี้เนี่ย ก็จะติดตั้งเป็นระบบ Bi-Amp นะคะ โดยเราใช้ Amplifier ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันเป็นของ Mosconi ทั้งคู่เลยนะคะ แอมป์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Mosconi รุ่น AS 100.4 ที่ให้กำลังขับมากถึง 100 วัตต์คูณ4 Channel นะคะสำหรับขับลำโพงกลางแหลมนะคะ2 Channel แรกเนี่ยก็สำหรับขับลำโพงกลางแหลมคู่หน้าเป็นของ Micro Precision Series 5 นะคะ ในส่วนของเสียงกลางหรือว่าตัว Woofer เองเนี่ยเราก็ได้ติดตั้งในตำแหน่งช่องเดิมของรถเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของเสียงแหลมเนี่ยเราได้มีการหล่อเสา A ขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ วัสดุในการหุ้มเสา A เนี่ยเราก็จะเลือกใช้วัสดุที่มีความใกล้เคียงกับตัวรถเดิมมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ดูกลมกลืน ในตัวของบริเวณรอบขอบของตัว tweeter เนี่ยเราก็มีการเพิ่มความสวยงามโดยการใช้ไฟ LED เป็นรูปวงแหวนสีขาวนะคะ อีก2 Channel นะคะก็ใช้สำหรับขับลำโพงกลางแหลมของ Micro Precision เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของเสียงกลางเนี่ยเราก็จะได้ติดตั้งในช่องเดิมของรถเลยนะคะ แต่ในส่วนของเสียงแหลมเนี่ยเราก็ได้มีการทำ housing ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็ปรับมุมองศาในการติดตั้งนะคะ เพื่อให้มิติในการฟังเนี่ยดีที่สุด และเรายังได้มีการเพิ่มความสวยงามนะคะ โดยการใช้ไฟ LED เป็นรูปวงแหวนสีขาวเช่นเดียวกับทางด้านหน้าค่ะ ค่ะสำหรับ Amplifier ตัวที่ 2 ที่เลือกใช้นะคะ ก็เป็นของ Mosconi รุ่น AS 200.2 ที่ใช้สำหรับขับ Subwoofer ของ Garden 12 นิ้วค่ะค่ะสำหรับตัวปลั๊ก RCA เองนะคะ เราก็จะใช้เป็นปลั๊กของ Prism ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่พิเศษของปลั๊ก RCA ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะเป็นปลั๊กแบบสามารถล็อกได้เพื่อความแน่นหนาเมื่อติดตั้งนะคะ ในตัวของปลั๊กเองเนี่ยก็จะเคลือบด้วยทอง 24K และในส่วนของตัว body เนี่ยก็มีการเคลือบด้วยลาย Kevlar เพื่อความสวยงามในการติดตั้งอีกทีหนึ่งด้วยค่ะค่ะสำหรับแผงงานโชว์ทางด้านหลังนะคะ วัสดุที่เราใช้ หุ้มแผงทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสีดำเพื่อให้ดูมีความกลมกลืนไปกับตัว ในส่วนของโครงสร้างเดิมของรถนะคะ เนื่องจากคุณลูกค้านะคะมีความต้องการที่จะต้องการนำชื่อย่อวางไว้บนแผงแอมป์ด้วยนะคะ เราก็เลยได้ออกแบบเป็นรูปตัว P วางไว้ตรงกลางแผงแอมป์อย่างที่เห็นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับระบบชุดเครื่องเสียงในรถ Mazda 3 Skyactiv คันนี้ ที่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็งานออกแบบติดตั้งค่ะหากคุณผู้ชมสนใจหรือว่ามีคำถามต้องการจะปรึกษาเรื่องใดๆเกี่ยวกับระบบเสียงในรถก็สามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound ได้ทุกๆวันเลยนะคะ สินค้าที่ดีบวกกับฝีมือการติดตั้งที่เชี่ยวชาญ ผสานไปกับการบริการที่คุณจะต้องประทับใจ เพราะที่นี่คือ Rocket Sound
โอ้โห คุณผู้ชมคะยังไม่หมดค่ะ part ด้านนอกอ่ะมาต่อกันดีกว่าค่ะ แม็กค่ะพี่ใช้ของอะไรคะ
W Work อะครับ
W Work
ขอบเท่าไหร่อะคะ
ขอบ18ครับผม
8 นิ้วแล้วก็มีอะไรนะเจอันนี้
อืม น็อตล้อ
น็อตล้อ
น็อตล้อปลายแหลมครับ
เขาเรียกว่าเป็นน็อตตกแต่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีเบรกที่แป้ง
สวยงาม
เบรก
เห็น แล้วก็ที่สำคัญคือแบนแท็บขนาดนี้
ถุงลม
<laughs> ใช่กำลังจะบอกว่าแบนแท็บแปะขนาดนี้
ลากติดพื้นแบะขนาดนี้
มาก
มีถุงลมแน่นอน
ครับ
ถุงลมพี่เอาถังไปวางไว้ตรงไหนคะ
อยู่ในหลุมอะไรอะครับ
หลุมอะไรใช่ไหม
ครับผม
ภายนอกยังมีอะไรอีกไหมคะที่เรายังไม่สังเกตเห็น
น่าจะครบแล้วนะ
มี
แต่งมากกว่านี้ก็
ท่อ
ก็มี
ไม่มีอะไรจะยัด
เธออะไรอย่าง
ไฟ
เข้าไป
งี้ไหมคะ
หน้าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ไฟหน้าไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่แป้งเห็นใช่ไหมแล้วก็มีท่อ
ใช่ครับ ใช่ครับพวกนี้จะ control step ไฟผ่านมือสมาร์ทโฟนนะครับ
อ๋อ
ค รับ
control step ไฟผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วย
แสดงว่ามีให้เลือกหลาย step
ใช่
ใช่ไหมคะ
เป็นระบบเอาไว้แบบโชว์ไงเอาไปเปิดโชว์เปิดทั้งหมดแล้วก็เปิด
ใช่ครับ
control ไฟได้แบบว่ากระพริบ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 อะไรอย่างงี้
เมื่อก่อนต้องใช้รีโมท เมื่อก่อนต้องใช้รีโมทปัจจุบันทุกอย่างไปใช้มือถือ
อันนี้ผ่านระบบมือถือ
ถูก
control ผ่านแอปมือถือกันด้วยนะ
สมาร์ทโฟน
ใช่ครับ
สักแป๊บเดี๋ยวจะสั่งเมียผ่านแอปได้ละ
อ๋อ สั่งเมียผ่านแอป
แป๊บหนึ่งสั่งผัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ผ่านแอปสั่งไง
เงียบไป
ไม่ไม่ทุกวันนี้ก็สั่งผ่านแอปได้
ไลน์อะไลน์ ได้
จะกินข้าวมันไก่ซื้อมาให้ด้วยไงผ่านสมาร์ทโฟน
เออ เฮ้ยเราคุยกันเรื่องไฟจริงป่าวะเนี่ย
ใช
จริง
่
ทุกวันนี้เราก็สั่งผ่านสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้ว
อ่ะเข้า
ค่ะ
system กันดีกว่าเออ
มา ภายในดีกว่าแต่งภายในก่อน พอข้างนอกเป็นฟ้า
อ่ะเออเออตกแต่งก่อนตกแต่งก่อน
เอ้ยข้างนอกเป็นน้ำข้างนอกเป็นเขียว
เป็นเขียวเขียวพาสเทล
ทำไมข้างในไปจบเป็นน้ำตาลส้มเหลืองสามสีลงมาคะพี่
อืม
ทีแรก
แต่ ก็ match กันนะหนูก็ว่าแปลกใจเหมือนกันนะ
ตอนแรกตอนแรกจะเป็นส้มส้มแล้วก็น้ำตาลอ่อนๆนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ว่า เราจะทำ concept เป็นดราก้อนบอลนะครับ
ดราก้อนบอล
ใช่ครับ
อ๋อใช่หนูเห็นตัวอะไรนะตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
โงกุล
อ่ะโงกุลปะที่แบบไฟขึ้นหัวอยู่ตรงกลางแล้วก็
โงกุลครับ ครับ
เป็นธรรมดา
มีหมุนได
คือเด็กอายุเท่านี้ก็จะไม่รู้จักดราก้อนบอลเป็นธรรมดา
้ ใช่หนูจะเซเลอร์มูนเออก็รุ่นเดียวกัน
อุ๊ยรุ่นเดียวกัน
อะไรอะคะหนูรู้จัก
ไปแต่แล้ว
Powerpuff Girl
แกแก่กว่ามันแกจะไม่รู้จักได้ยังไง
ต่อเลยค่ะ
ครับ
อ๋อไปอารมณ์โงกุลไปอารมณ์ดราก้อนบอลแซดอืม
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราก็อยากทำอะไรที่ดูว่า ให้ภายในเราดูโดดเด่นแล้วแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ชอบโงกุลอยู่แล้วหรือว่า
เออ ชอบส่วนตัวปะ
ก็ชอบอะครับแต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบชอบหลงใหลอะไรถึงเขาเยอะหรอกครับ
ยังไงเอ่ย
อ๋อ
แต่คราวนี้เราก็อยากจะดูว่า
เอ้ยมันก็แปลกดีนะเอ
อยากจะหาอะไรแปลกๆอะครับมาทำซึ่งมัน
หาคอนเซปต์
อ
จะหมุนได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำคนแรก
อ
อืม
คืรับ
ม
เหมือนอารมณ์วาง concept ให้กับตัวเองไหมวาง concept ให้กับตัวรถของเราอย่างนี้ไหม
ถึงว่าแสงสีที่ใส่ลงไปก็จะอารมณ์ไฟไฟหน่อย
ครับ
อ่าเหลืองเหลือง
นะ หนูก็จะรู้สึกว่ามันดูเป็น
ไฟวิ่งสีเหลืองเงี้ย
ไฟร้อนๆเบาะสีหนังก็จะดูร้อนๆหน่อยเนาะแล้วก็ลวดลายก็จะเอาเหลืองมาตัดเป็นแบบ
เออ
ใช่ครับ
เป็นที่หัวเบาะก็ไม่สี plain ๆอ่ะก็จะมีสีเหลืองตัดสี
อ่าอ่าอ่า
เออเป็นลาย
ส้มสีน้ำตาล
อืม
ด้านหน้าคอนโซลก็จะหุ้มด้วย Alcantara นะ
อื
ใช่ทั้งคัน
เพิ่มความ
ม
เป็น VIP แล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปคุณผู้ชมค่ะ
อ่า เป็นไฟ
ไฟ LED
VIP คันนี้ก็จะมีไฟถูกต้องไหม
ปะคะ
ครับ
ไฟเป็น LED สไตล์ VIP
แต่เขาก็ตกแต่งไว้ตอนนี้เขาเซตไว้เป็นสีเหลืองให้เข้ากับรถอย่างงี้นะ
นี่ เออ ขาดอย่างหนึ่ง
สีเหลืองเขา
อะไรเจ๊เพชรปะ
ขาดเพชร
เออ
เพชร
หรือว่าไม่ชอบแนว luxury หรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ยหรือไม่
คันนี้ไม่มีเหรอคะ
เออ
คือสำหรับผมนะผมคิดว่า
ชอบเพชร
luxury มันมีเพชรเยอะอะไรเงี้ยมันคนละแนวผมคิดว่าของผมเป็น
ไม่ใช่
custom แล้ว
อื
custom
ซึ่ง
ม
เราก็สอบถามข้อมูลจากพรรคพวกมาหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาบอกเมื่อเราเป็น
เออ
custom แล้วพวกเพชรอะไร
ก็ไม่ต้องก็ได
ไม่ต้อง
้
ไม่จำเป็นอะไร
เออโดยส่วนตัวไม่ชอบอยู่แล้วป่ะเพชร
เป็นสไตล์ custom
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมใส่อะครับ
ชอบใช่ไหม
ตอนที่ยังแต่งยังไม่ได้เป็น custom ขนาดเนี้ยก็คือยังมีเพชรอะไรชอบยิบยิบยับยับเหมือนกันครับ
อืม อ๋อ
ยิบยิบยับยับเหมือนกัน
แต่พอมา concept นี้เราก็ต้องถอดออกอะไรที่
อืม ก็ยัง
หว
อ่า
คงสไตล์ไว้อะไรเงี้ยเออพอบอกนี่ไม่ขาดเพชรเลยฉันนึกถึงเพชรขึ้นมา
ใช่ครับผม
พี่เขาบอกดูในนี้สิครับ
ตอนนี้ ตอนนี้จะเหลืออยู่อย่างเดียวอะครับก็คือ เสียบ belt กันร้องอะครับที่เป็นเพชร
อ๋
อ๋อ
อ๋
อ ก็ยังแอบมีเพชรมีเบลกันนะ
เบาๆ
ใช่ครับ
นะพอพูดถึง VIP ฉันชอบคิดถึงเพชร
VIP เขาจะแบ่งไปอีกไงพี่แป้งมี VIP Luxury ที่เป็นเพชรเพชรยิบยับยิบยับแล้วก็
อืม
VIP Custom หรือว่า VIP แบบแต่งซิ่งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแยกเป็นชื่อของแต่ละ VIP อีกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแล้วแต่บางทีก็เป็นแนวแบบว่าสไตล์ใครสไตล์มันอะไรเงี้ย
อยาก แล้วถ้าแบบฉันอยากใส่อะไรก็ได้ฉันไม่แคร์ใครได้ไหม
แยกกัน
ก็ VIP สไตล์ฉันไง
ก็ได้อะครับก็มีอยู่อะครับ
มีใช่ไหม
VIP ม่วงไง
มีครับ
เออ make it happen เนี่ยได้ไหมล่ะเออ
อืมแต่คือก็ต้องยังไงก็
เอาบางคนเขาก็วางจะลนตัวนะ
ทำให้ดูหรูหราไว้ก่อนใช่ไหมคะ VIP
ใช่ครับผม
ความเป็นเนาะก็จะต้องดูแพงๆไว้ก่อน
VIP ต้องเตี้ยติดถุงลม แล้วก็
fitment แน่นๆเออแล้วก็ต้องเสียค่าแต่งรถแพงๆ
fitment แน่นๆ ส่วนจะไปสไตล์ไหนก็เรื่องของ
<laughs> นะเพราะ
ก็แยกไป
คุณแล้วอะไร
อ๋
อีก
อย่างเงี้ย
อแล้วอย่างนี้ค่ะพี่มีร้านประจำในใจไหมที่ทำรถให้พี่เนี่ย
อ่า
ก็คือจะเป็นร้าน
อันนี้แต่งก่อนเออแต่ง
ภายนอกก็คือทำแต่งมาตั้งแต่ออกรถเลยร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ
จากอันนี้ร้านอะไรบอกได้ไหม
ร้านมินโต้ทัชช็อปอะครับอ่อนนุชครับ
อ๋ออ๋ออยู่แถว
อยู่ออน
อ๋ออ่อนนุช
อ่อนนุช
ครับผม
อันนี้ก็เป็นร้านในดวงใจแล้วภายในด้วยไหมเขาแต่งภายในให้เราด้วยไหม
ไม่ได้แต่งอะครับเขาจะทำ part อย่างเดียว
อ๋อ
ซึ่งร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่ทำ part ชุดแต่งเยอะที่สุดในประเทศไทยอะครับ
อ๋อ
คือคุณอยากได้หน้าแบบไหนอยากได้ทรงแบบไหนบอกมา
ได้ครับ
เออ
จัดให้
จัดได้หมดเลยครับ
แล้วภายในล่ะคะพี่
ภายในพี่ไปทำที่ไหน
ที่เราเห็นหรูหรา
ภายในตอนแรกผมก็ทำกับเบลออโต้ช็อปอะครับ
ค่ะ
แล้วเบลก็จะ ทำทั้งหมดยกเว้นเครื่องเสียงที่ไม่ได้ทำ
อ๋อ
อืม
โอ้โหพูดถึงเครื่องเสียงเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม
ก็ต้องอยากรู้แล้วค่ะพี่แป้ง
อยากรู้แล้วสิ ว่าเครื่องเสียง Rockford ที่เขาใส่ลงไปเนี่ยมันจัดแล้วมันแน่นมันเต็มมันชิดมันชัดมันฟูขนาดไหนช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวหนูมาเล่า
ฟูเลยไหมคะฟูเลยไหม
เมื่อไหร่
ให้ฟัง
คุณผู้ชมบอกเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เบรกอีกแล้ว
<laughs> เบรกนิดเดียวนิดเดียว
เมื่อไหร่
จิบน้ำก่อนค่ะจิบน้ำก่อน
ถูกต้องเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องเสียงเขาใช้ Rockford ตัวไหนรุ่นไหนแล้วเจ๋งแค่ไหนค่ะ